หลายคนนะครับวางแผนลดไขมันอย่างดี แล้วก็ทำมันออกมาได้ดีเสียด้วยจบโปรแกรมลดไขมันนะครับแต่เราจะเห็นหลายๆคนนะครับที่จบโปรแกรมลดไขมันปุ๊บเนี่ยบวมขึ้นนะครับไม่สามารถรักษาหุ่นที่ลดมาแล้วไว้ได้ มันเป็นเพราะอะไรนะครับเป็นเพราะคนเราเนี่ยวางแผนแค่การลด แต่ลืม part ที่สำคัญไม่แพ้กันคือแล้วหลังจากการลดจบล่ะเราจะทำยังไงต่อนะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมได้สอน part ของการ reverse diet ไว้แล้วหลายคลิปมากๆนะครับแต่ในคลิปนี้เราจะมาเจาะลึกกันนะครับถึงการ reverse diet นะครับหรือแผนหลัง diet จบหลัง mini cut เพราะมันจะมีความแตกต่างกันนะครับ mini cut คุณตัดแคลเยอะนะครับสร้างความล้าความเครียดให้กับร่างกายมาก plan หลัง diet จบก็จะมีความแตกต่างกับ diet ปกติเล็กน้อยนะฮะและข้อผิดพลาดที่คนส่วนใหญ่ทำเลยที่ผมพบเจอนะคือเขาเนี่ยจบ diet ปุ๊บนะคำนวณเลยนะครับว่าการเผาผลาญควรจะอยู่เท่าไหร่สมมุติว่าจบ diet นะครับทานอยู่ที่ประมาณ 1,500 แคล แต่คำนวณการเผาผลาญออกมาเฮ้ยฉันควรจะเผาผลาญ 2,000 แคล กระโดดไปทาน 2,000 แคลเลย เจ๊งสิครับพังไม่เป็นท่านะครับคือร่างกายเก็บไขมันเยอะขึ้นทันทีเพราะอะไรเพราะการเผาผลาญของคนคนนั้นเนี่ยมันไม่ได้ไปที่ 2,000 แล้วไงครับนึกออกไหมเพราะเวลาเรา diet ร่างกายจะมีการลดการเผาผลาญลงมานะครับโดยปกติก็ประมาณ 10-20% เพราะร่างกายต้องรักษาสมดุลครับคือมันไม่ต้องการให้ไขมันถูกใช้ไปเรื่อยๆจนเสียชีวิตเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะปรับลดการเผาผลาญลงมาซึ่งสามารถลดลงได้สูงสุดในเคสที่รุนแรงนะฮะถึงประมาณ 20% นะนั่นมาสู่ข้อแรกครับ หลังจากคลิปที่แล้วนะครับที่คุณ mini cut จบได้หุ่นด่วนและโอเคเฮ้ยฉันหุ่นปังและถ่ายรูปได้ไปเที่ยวอีเวนต์ได้ต้องมีแผนรองรับด้วยครับ part ที่1คือเรื่องของอาหารเราจะทำยังไงใช่ไหมวิธีคือเราจะไม่ไปทานเท่ากับ TDEE ในตอนแรกนะครับแต่เรา ทำทางสายกลางฮะคืออะไรเอามาบวกกันหาร2ครับสมมุติว่าคุณจบ diet ที่ 1,500 แคล แต่คำนวณ TDEE ณขณะนั้นออกมาแล้วเนี่ยที่ประมาณ 2,000 กว่าแคลนะครับให้เอามาบวกกันแล้วหาร2นะฮะค่าโดยประมาณเนี่ยให้เราเริ่มต้นสัปดาห์แรกนะครับ จำไว้ว่าคุณก้าวเท้าออกจาก diet สัปดาห์แรก คุณก้าวออกมาแบบไหนมันมีผลเลยนะว่า diet คุณจะพังหรือไม่พังนะครับคนส่วนใหญ่ diet จบปุ๊บกินเละกินแหลกอันนั้นพังแน่นอนนะหรือบางคนไปกินเท่า TDEE ก็ยังไม่ถูกต้องอีกนะครับ ค่อยๆบวกนะครับอาจจะเริ่มต้นนะครับที่ประมาณ 1,700 แคลบางสำนักก็อาจจะบอกว่าให้บวกจากเดิม ประมาณ200 แคลมันก็ได้เหมือนกันนะครับ และในสัปดาห์ที่ 2 3 4 เราก็ค่อยๆบวกเข้าไปทีละ100แคล100แคล100แคลนะครับการเผาผลาญของเราจะค่อยๆดีดปรับตัวขึ้นนะครับมาทันจากการกินที่เราใส่เพิ่มเข้าไปนะอย่าไปทานเยอะแต่แรกแล้วก็ไม่ใช่เฮ้ยฉันกลัวบวมกินน้อยเท่านั้น ไม่มีทางเลยนะครับที่คุณจะ keep หุ่นในการกินน้อยแบบ mini cut เอาไว้ได้นะครับนั่นจะยิ่งพอคุณตะบะแตกปุ๊บเนี่ยเกิด yoyo effect แล้วทีเนี้ยพังเลยนะครับความหิวความล้าเกิดขึ้นมหาศาลนอนหลับไม่สนิทไม่มีทางเลยที่คุณจะ keep การกินน้อยแบบนั้นไว้ได้เราต้องมีแผนก้าวเท้าออกจาก diet ให้ถูกวิธีนะครับแล้วคุณจะรักษาหุ่นที่ลดมาเอาไว้ได้ ต่อมาใน part ที่2นะครับสำคัญไม่แพ้กันนั่นคือเรื่องของ weight training นะ อันเนี้ยหลายคนนะครับ บางคนก็สุดโต่งไปเลยคือ หยุดเล่น weight ไปเลยได้ไหมผลคือไขมันดีดกลับเร็วมากนะครับเพราะเหมือนเราไปเปลี่ยนการใช้พลังงานต่อวันเราเคยใช้พลังงานต่อวันเท่านี้เราไปตัดการออกกำลังกายออกการใช้พลังงานต่อวันเราก็ตกลงอีกนะครับไอ้ที่เราคำนวณมาตอนแรกที่เอามาบวกกันหาร2มันก็ใช้ไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าคุณ weight เอาไว้นะครับก็คือ weight เอาไว้เหมือนเดิมนี่แหละนะครับ แต่เนี่ยฮะคือเทคนิคหนึ่งนะครับคือคนที่เขาเพิ่ง mini cut แบบใช้หุ่นด่วนมาเนี่ยนะครับเขาเกิดความล้าความเครียดมหาศาลจะให้เขาไปออกหนักๆเท่าเดิมมันก็ไม่ได้ครับผมแนะนำว่าให้ใช้เทคนิคที่เรียกว่า Metabolize Training นะครับ Metabolize Training คืออะไร1คือการ train ที่จำนวนครั้งเยอะหน่อยนะครับคือการใช้เทคนิคพวกตระกูล Super Set Drop Set แต่ไม่ต้องใช้น้ำหนักเยอะการ train แบบนี้ไม่ก่อให้เกิดความล้าเท่าการ train แบบหนักๆนะครับซึ่งสร้างความล้าความเครียดให้กับระบบประสาทสั่งการมากนะครับแต่ train แบบ High Rep ปั๊มเลือดไปที่กล้ามเนื้อคือให้กล้ามเนื้อดูดสารอาหารได้ดีมากจากที่คุณเพิ่ง mini cut จบมานะครับซึ่งมันจะเอาไปใช้ร่วมกันจากที่เราค่อยๆเพิ่มอาหารมานะครับในข้อหนึ่งที่ผมบอกมา ต่อมานะครับ ที่สำคัญไม่แพ้กันคือเรื่องของ cardio และก้าวต่อวันนะครับผมเคยบอกไว้แล้วในช่วงการลดใช่ไหมว่า cardio เนี่ยไม่ต้องทำเยอะเพราะมันจะเกิดความล้ามากแต่ให้ทำประมาณหนึ่งเพิ่มก้าวต่อวันเหมือนกันครับหลังจากที่คุณเริ่ม reverse diet จาก mini cut นะให้ลด cardio ลงนะครับอาจจะครึ่งหนึ่งเลยนะครับเพราะ cardio เป็นจุดที่ก่อให้เกิดความล้ามากๆนะครับลดลงเลยครึ่งหนึ่งนะครับและดันก้าวต่อวันให้อยู่ประมาณเดิมหรือน้อยกว่าเล็กน้อยเพื่อรักษาการใช้พลังงานต่อวันเอาไว้อยู่นะครับเพียงเท่านี้ฮะเราทำไปสัก3อาทิตย์4อาทิตย์นะครับค่อยๆเพิ่มอาหารขึ้นตามแผนนะครับ น้ำหนักอาจจะขึ้นมานะบอกก่อนนะประมาณ 1-2 กิโลนะครับคนที่เล่นเซตเยอะมีขนาดกล้ามเนื้อมากร่างกายมันก็จะดีดกลับโดยการดึงน้ำเข้าไปที่กล้ามเนื้อนะครับแล้วก็คาร์โบไฮเดรตทำให้น้ำหนักเหมือนจะขึ้นอันนี้คุณไม่ต้องกังวลนะครับส่วนผู้หญิงตัวเล็กๆกล้ามเนื้อไม่มากน้ำหนักคุณอาจจะขึ้นหลัง mini cut ประมาณ1กิโลกรัมนั่นคือเรื่องปกตินะครับเราจะสังเกตได้ว่ากล้ามเนื้อเราจะเต็มขึ้นฟูขึ้นนะครับอาการบวมน้ำอาจจะมีช่วง 3-5 วันแรกแล้วจะเข้าสู่ภาวะปกตินะครับก็ลองไปทำกันดูครับการมีแผน reverse ที่ถูกต้องเนี่ยนะครับเราจะ รักษาหุ่นที่เราลดมาแล้วเอาไว้ได้ไม่งั้นเหนื่อยแทบตายอ้าวกินเละ3วันพังเลยนะครับแบบนั้นก็ใช้ไม่ได้นะและถ้าเกิดคุณทำไม่ถูกนะครับมาเจอกับผมได้นะครับในคอร์ส mini cut นะใครที่อยากลดแต่ไม่มีแผน weight training จะทำยังไงถึงจะลดไวที่สุดเจอปัญหาหน้างานแล้วไม่รู้จะปรับเปลี่ยนยังไงนะครับมาคุยปรึกษากับผมได้ในคอร์สออนไลน์ mini cut มีการจัดโปรแกรมให้ส่วนบุคคลมีบทเรียนออนไลน์ให้ไปฟังให้ไปต่อยอดด้วยตัวเองได้ในอนาคตนะครับตอนนี้ยังมีโปรโมชั่นอยู่นะครับใครสนใจก็ทักกันเข้ามาได้ อยากให้ผมทำคลิปแนวไหนนะครับสงสัยตรงไหนนะครับก็คอมเมนต์กันมานะครับอย่าลืมเปิดการแจ้งเตือนทาง Facebook นะครับแล้วก็ทาง YouTube ก็กดกระดิ่งมาด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมอาจารย์ gundam ครับ